โอ้ยงามอยู่เนาะโอ้เข้าใจว่าแต่บ่งาม <laughs> จ้า
งามจริงอ่ะ
จ้า
โอ้ยปวกเป็นเต็ม
จ้า โอ้ยเสียงเอินกัน
โอ้ยเห็ดถ่านเนาะโอ้
จ้า
โอ้ยกำลังพอเนี่ยเพิ่นเด้อนี่สวยๆเลย
อ้าวเอาเก็บหลายอยู่ได้นี่ นี่กับแมนเนาะยายเนาะนี่
แม่น
อู้เต็มเลยยาย
โอ้
อุ้ยโอ้เคลียร์ถึงแล้ว อุ้ย
โอ้เด้อนี่เลยอะไรเพิ่น
จ้า มาเด้อขวัญเอ้ย
มาพอนี่เพิ่น
แมน เหยียบไม้ใส่แล้วนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม มาเด้อขวัญพี่น้อง
โอ้
นั่น
โอ้ ช่วย
อ้าว
สองดอกงาม
จ้า อืม
อืม กำลังงามเนาะต่อเนาะ
จ้า จ้าจ้า โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเห็ดถ่านเห็ดถ่านกำลังออกเด้อพี่น้อง เก็บก่อนบ่ยายมันสิลืม เดี๋ยวค่อยเปิด
เก็บไปเนาะ
จ้า
กำลังออกเลย
จ้า
จุ่มจุ่มผลดินเด้อนี่เด้อนี่
ทุกคนกำลังงามเลยเดี๋ยวได้ได้ หายา จ้า
เอิ้นให้ทาเดินมาเนี่ย
จ้า อ้าว พี่
ดอกบางใหญ่เนาะโอ้ต้น
จ้า อืม
ขาทั้งผุ่นนะ
แบบงามเลยจ้ะ โอ้ฮะงามอยู่เด้นี่
งามเนาะสามดอกคู่กันเลยสี่ดอก
จ้ะ สี่
เนี่ย
อืมแบบงาม โอ้ยหัก อืม แบบงามเลยจ้ะพี่น้อง อืม นี่ หมูใหญ่อยู่เด้นี่พี่น้อง นี่ยังงามอยู่จ้า
กำลังสดใส เดือนงามค่ะ
จ้า
โอ้ยแบ่งกันกับแม่
จ้า
โอ้โหตัวนี้ก็แม่นเท่าแล้วยัง
เท่าเอาบ่ได้ จ้า
แข็งแรงดีค่ะ
จ้า
นะ ขายาวครับ ดอกน้อยๆแต่ขายาว
จ้า พูดอีกดอกนึงใหญ่ นี่จ้ะ
ของ ของของ สองดอก
อุ้ยเห็ดเขาไข่พี่น้อง
ตอนนั้นไม่ห้อยขุดเองใหม่ๆเอง
จังใดเขาบ่ฮู้บ่
พูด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 
เห็ดเขาไข่เขียว เอาเก็บยาย อุ้ย จังใดเคลียร์ไว้ บ่ฮู้บ่ขุดแมงขุดอีหยังจังซี่
ขุดแม่งยังล่ะ
เนาะ
โอ้ย
จังใดบ่ฮู้เฮ็ดแซ่บ
มันก็สิว่าเฮาบ่ได้ทันได้หลายๆบ่
พี่น้องเอ้ยอ้าว จ้ะ จ้า
ไอ้พ่อสร้างคนเนาะเขาเบิด
จ้ะ
บักหลายเลยแต่เฒ่าพู
ว่าสิบ่เข้าเด้พี่น้องโซนนี้ ผาเทนดอกเห็ดแดงดอกนึงเลยได้ย่างเข้ามา มาช้าดีกว่าไม่มาเพิ่นว่า นี่จ้า
ผู้เพิ่นมาขุดเพิ่นก็ขุดจะได้เพิ่นบ่ฮู้เฮ็ดเอาโอ้ย
<laughs>
โอ้ยมีฮอดเจ้าของ เจ้าของก็เฝ้าอยู่
งามเนาะ
แม่น
ข้างทางคนมองข้าม
เจ้าของก็นอนเฝ้า
อ้าว
เฮ้ย เบิ่ง ไปแน่นอนเฝ้าอยู่จั่งใด เฮ้ยเฮ้ยมันกินหากมันสองตัว
บ่บ่ได้กิน
เกาะนะเกาะนอนซุบ
บ่ จ้า
งามเลยนะ
จ้า จ้า อ้าว สิได้ออกแล้วเด้อพี่น้อง สวยละจ้า จ้า โอ้ เปลี่ยนป่าใหม่ละเด้อพี่น้อง
สวย
ออกจากป่าบ้านคะน้าเนาะจ้ะ
โอ้โหระเบิด
มา จ้ะ
เขากินหอดใบไม้
<laughs> มารอเห็ดผึ้งเหลืองที่เฮาเคยเก็บอีกเนาะยายเนาะ
แหม่หลอกพี่ซีแม่นบ่โอ
จ้า เอาใบไม้กบไว้
ฝนบ่ตกมาใส่พอเธอเลยนี่
เหี่ยวออกมาเหี่ยวแต่ก็สมบูรณ์ นี่ ปูน ปูนแซวสะเลย อ้าว
อ้าวงามงามแข็งจิตปวด
จ้ะโอ้ยหัก
แซ่บคักเด้อพี่น้องแซ่บแห้งอหลีนี่เฮ็ดนี่
จ้ะ
กรอบกรุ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 บแกงนี่แซ่บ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 อหลีบ่ได้เว้า
เห็ดผึ้งเหลือง จ้ะ
เว้าเรื่องจริงบ่ได้เว้าเล่นนะเว้าอหลี
อืม ก็อาลี
แซ่บแห้ง กินแล้วติดใจเลยนี่
เหี่ยวเบิด ฝนบ่ตก หยิบไป
แกงนี่กรอบกรุบกรุบกรุบยำ นี่จังซี่นี่ก็บ่ก็กรอบอยู่เด้นี่บ่แม่นว่าบ่แซ่บเด้
จ้ะ
ถึงว่าบ้านก็แซ่บ
อืม แม่น
อืม
จ้า
สวยๆจ้า อืม โอ้โห เก็บยังบ่อยากหลุดออกเลยมันแข็งแรง
อืม
ขาแข็งแรงแรง
จ้ะ มีดอกนึงแม่
เขาออกบ่ได้เนาะ
จ้า ถ้าฝนตกมานี่อุ้ยทางสีงามเนาะยายเนาะ
อ่าเลี้ยงสะพัดเลยแล้วนี่
เดี๋ยวเก็บใบไม้กบไปคืน ถ้าฝนมาทีนี้
โอ้ยดอกคอก็สิเหี่ยวแดดไปแล้วพู้น
จ้า
อืม ไปแล้ว
อืม เต็มกระตา <laughs>
อืม
เต็มกระตาแล้ว อ้าว นี่ดอกนี้งามแฮง
โอ้นี่ดิแซวเลยดอกหน่อย
จ้า เดี๋ยวเรากบไว้
อู้ จะอ่อนดอกเฮ็ดแห้งแข็งแรงแห้ง
จ้า
แข็งปึ๊กปึ๊กเลย เฮ้ยดึงบ่อยากออก
อืม
แข็ง
เต็มกะตาพอดีเลยจ้ะ
เยี่ยมเลย
แม่น ก็สิได้เมือแล้วเด้อพี่น้อง
พูด
บัดทีนี้ก็สิได้เมืออีหลีล่ะบัดทีนี้ ตอนแรกออกจากป่าใหญ่เนาะจ้ะ บัดทีนี้ขี่ผ่านโอ้ย คิดฮอดเห็ดผึ้งเหลืองเราเด้ ก็เลยพากันมาเลาะ คลิปนี้ก็สิขอไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้โอกับแม่ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆนำเด้อจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ